ห้องแท้เลยฮะ อะไรอ่ะ <laughs> มันเท่อย่างวะต้นไม้ยักษ์ ผู้เล่นทุกอ่าอ่านไม่ทัน Encounter ต้นไม้ยักษ์ผู้เล่นจะได้เลือกแบ่งปันเงินกองกลางหลังจบทุกๆรอบวงล้อร่วม to split or not to split ไม่เป็นคนแล้วเป็นต้นไม้ครับก็คืออารมณ์เหมือนเป็น hack คือถ้าเกิดไม่ใช่อันเนี้ยมันจะเป็น mini hack ใช่ไหม mini hack ที่เราให้เลือกซ้ายกับขวาแต่อันเนี้ยไม่ใช่ mini hack จะเป็นแบบก็คือเป็น pure hack มาเลยว่าคุณจะเลือกแบ่งหรือคุณจะไม่เลือกแบ่งซึ่งจะเกิดทุกๆหลังหลัง draft ร่วมอ่ะก็จะได้เงินเยอะกว่าปกติพวกคุณน่าจะเคยเจอแล้วที่ให้เลือกแบ่งกับไม่แบ่งใช่ไหมเออแต่อันนั้นมันเป็นเหมือนแบบ mini hack มันมันเรียกว่า mini hack ได้ไหมมันคือโดน hack อะโดน hack ให้เลือกแบ่งตังค์กับไม่แบ่งตังค์แต่แค่อันนี้มันมันจะเจอเกิดถี่ขึ้นแล้วกัน
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop เกิดหลัง หลังดับร่วมได้เลือกหลังดับร่วมได้เลือกเลยเอ่อ Golden Ox ปะโอ้ Golden Ox เก่งสุดอะ โอ้แต่เราไม่มีตัวละคร Golden Ox เลยวะหมายถึงว่าเพื่อเป็นสอง ก็ยังไม่ใช้ต้นไม้นะครับต้นไม้ใช้รอบหน้าเหมือนเดิมใช้แปด Golden Ox ซื้อ ในการภาคมั่วไม่ทำแล้วเหรอครับดูคลิปเก่าๆวนไม่ไม่ดูคลิปใหม่ ไม่ทำแล้วครับ หยิบอะไรกันมาบ้างอะอันนี้ Starry Night Dummy หมัดเงินเงิน Golden Ox แล้วก็ Attack Speed มีเอาเมน Golden Ox คนหนึ่งแล้วรอบหน้าผมใช้ต้นไม้ไปเลยนะแถมข้อดีคือเราเวลห้าเลยป่ะเอ้ยไม่ดิ เราจะห้าตอนตอนนี้นี่เหมือนเดิมสองขีดห้ามีคนตั้ง Cypher ป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่มีไม่ตังเลยเป็นออกสองจริงๆผมอยากกดขึ้นเวลเพื่อไปห้าเลยนะแต่มันไม่คุ้มกับต้นไม้อะ ขึ้นเลยขึ้นเลยเพราะว่าขายไปก็ไม่ได้สิบบาท ไม่เจอผมกล้าขึ้นมาเซอร์ไพรส์สองเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะแต่ว่าเราไม่เชื่อ
Secrets are coins better
ไม่เซอร์ไพรส์สองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ Cypher หกร้อยได้เดเวนกับกาเลโอสามครับงอมจัดก็เล่นไอ้นี่ต่อไงก็เล่น Cypher เยอะๆต่อไปเลยไม่ต้องเฟก Golden Ox เล่นชนะหรือแพ้ก็ได้ครับหรือว่าไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยครับ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเล่นแพ้หรือไม่ต้องเกี่ยวว่าจะต้องเล่นชนะคำอธิบายไม่ไม่อยากชกเลยอะแต่ทำไมถึงไม่อ่านคำอธิบาย Golden Ox อะครับว่ามันว่าความสามารถมันใช้ยังไงอะคือก็ก็แค่อ่านความสามารถ trait นะครับมันไม่น่ายากนะเกม TFT อ่านความสามารถ trait ผมว่ามันไม่น่ายากนะครับหรือมันยากผมว่าไม่น่ายากนะเว้ย คือถ้าคุณบอกว่าการอ่านคำอธิบายแล้วทำความเข้าใจตรงนี้ว่ายากแล้วอะก็มันก็เล่น TFT ยากแล้วล่ะครับทั้งนั้นนะ ผมไม่ได้เล่นเลยครับเซตนี้ก็นั่นแหละครับมันก็ตามนั้นอะที่ผมพูดอะมันไม่ได้เกี่ยวกับเซตนี้ด้วยซ้ำนี่ไงเราได้เลือกนี่สี่บาทโคตรน้อยเลยสิบหารสี่สี่บาทยังไงก็รวยกว่าขวายกเว้นขวาแม่งเลือกคนเดียว สามคนเลือกแบ่งทองก็เป็นสิบหารสามเลือกแบ่งแบ่งทองได้สามบาทใช่ไหมเราก็ได้อันนี้ได้สี่บาทก็สุดท้ายมีค่าเท่ากันผมขายแมวไปเลยปะเอายี่สิบบาทหรือว่าลงแมววะแต่ลงแมวต้องชนะบาทหนึ่งเลยนี่แล้วกัน ไม่ยากครับดูเว็บ ครับเอา ลงตัวละครซ้ำกะได้ตังค์เหรอไม่ได้นะน้องเพราะพี่โดนหลอกมาแล้วพี่โดนต้มมาแล้วล่ะในโตเล่นไงให้เก่งพยายามปั้นไม่ขึ้นมันต้องได้เฉพาะตอนคุณได้สองหนึ่งแล้วตั้งในโตได้แล้วคุณก็นั่งโลให้มันสามดาวหรือถ้าคุณ ไม่โลหนึ่งบาทสองบาทก็ไปนั่งโลเวลเจ็ดเอลิสสามดาวไปเลยก็ได้เอลิสสาม ไอ ไอชื่ออะไรวะชาวนาสามอะไรเงี้ยเก่งแค่นั้นนะครับต้องการให้มันเก่งขนาดไหนอะผมอยากรู้ว่าคำว่าคุณต้องการให้ในโตเก่งอะต้องการให้เก่งขนาดไหนที่หนึ่งเนี้ยเหรอ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเล่นในโตไงได้ที่หนึ่งก็ยากเกินเมื่อวานเล่นออกจนต้นไม้เจ็ดสิบไม่ไม่อะไรไม่ตังโลไม่มีตังโลแล้วใช่ไหมพอดีเป็นอะไรไม้ได้ครับเจ็ดสิบเลยเหรอ damage แรงไปเปล่าเป็นอะไรไม้เจ็ดสิบอะแรงไปเปล่าอีกฝ่ายจะร้องเอานะ damage เจ็ดสิบ damage amp เจ็ดสิบ damage amp จากต้นไม้เจ็ดสิบสี่ดาวทุกตัวมันทำไม่ได้สี่ดาวทุกตัวเจอบอกหน้าสายสแปมผมเอาวืมสองเปอร์เซ็นต์มีอยู่จริงโอ้ อันนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่ครับคนก็ได้ออกคนนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะผมต้องไปดูบ่อยๆเลขสี่เขาก็เล่นออกสองยังไม่เล่นอะไรไม่รู้เขาจะเล่นโลหรือเปล่านะแต่เขามีบูบัฟแล้วน่าจะเล่นเอนนี่มั้งเสกอันนี้ไม่เสกเดเสกกันต้องสองเปอร์เซ็นต์น้องอันนี้แค่จาวันโฟเองแค่รุ่นพี่จาวันโฟ อันนี้ขายได้สามเก้า ไม่ได้อะไรอยู่ที่ห้องปูหยิบฮิวฟันมาแซกเลือดเจ็ดพัน <laughs> ผมเพิ่มเลือดแซกมันๆเหรอเลือดแซกผมเบิ่มมากพี่ ผมไม่อยากจะบอกอันนี้ก็อันนี้ไปเลยเนาะ มาเติมไว้ที่หลังนะครับของเวโก้ไว้ที่หลังมีวิธีอัพอัพต้นไม้ไหม ฮะคำถามมันแปลกทุกวันเลยวะขอบคุณคุณชาอ่านว่าอะไรชาคุงนะครับยกหน้าเดินแรกมาเดินเดินสองเดินสามเดินสี่ได้ครับมีวิธีอัพต้นไม้ไหมก็ต้นไม้ก็อัพได้สองวิธีไงครับกด roll เพื่อเพิ่มเป็นเลขสี่เนี่ยกด D dog หนึ่งครั้งอะได้สี่กด F ก็ได้สี่เหมือนกันซึ่งกด D dog คุ้มกว่า ก็อยู่ที่ว่าคุณจะอยากอัพเวลหรืออัพอยาก roll ใส่ปุ๋ยอ่ะใช่ใส่ปุ๋ยก็ได้ครับ <laughs> รดน้ำได้เหมือนกันครับได้ครับ ก็จะมือใหม่พี่เปิดใจตอบก็ตอบแล้วไงเมื่อกี้ก็ตอบแล้วตอบดีๆเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ตอบดีๆเลยไม่ดีตรงไหนเราก็แค่ Tower Defense ได้ Golden Ox ป่ะไม่เชื่อโม้ไม่เอา ไม่เชื่อผมห้าสิบหกหกสิบสองผมได้ไม่หกสิบสองบาทขึ้นได้แล้วอะ นี่ไง ต้นไม้อัพแล้วอันนี้ลงอะไรได้ไม่มีอะไรเลยอะลงไดนาโมคุ้มสุดแต่ว่ามันไม่น่าได้มันจะได้ตังค์หรือเปล่าคำถามเนี่ยคำถามผมจะได้ตังค์คืนมาไหมอะคุณเชื่อมั่นใน Golden Ox ขนาดไหนอะ ไป
I know what lurks.
ผมเชื่อมั่นขนาดที่ผมลงไดนาโมเชื่อมั่นขนาดนั้นเชียวอาเฟถ้าใส่ใส่หมายถึงไอเทมแสงใช่ไหมกุนซูหรือว่าบัตเติร์ดดีอาเฟบัตเติร์ด อาอาเฟบัตเติร์ดฮะเหรอ
ซูเบอร์
อ่ะฮะ โอเคเราได้ตังค์บาทหนึ่ง อุ้ย เอ็ม พี เล่นยังไงครับโอ้โหเดี๋ยวสอนเลยครับน้องขอบคุณคุณชาคุง สองร้อย Super Chat ตรงนี้ เอ็ม พี เล่นแป๊บนึงนะครับห้าสิบหก หกสิบหกบาทโอเคเราต้องลองหกสิบหกบาท เอ็ม พี ก็ต้นเกมเล่นเล่นจริงๆควรรอจังหวะช่วงต้นเกมมากกว่า เอ็ม พี ถ้าคุณได้ในโตสามแล้วก็ เอานิดลีฝากของ ซามิล่าแล้วก็ช่วงถ้าถ้าเลือดเยอะพอไปขึ้นเวลเก้า roll ซามิล่าทีเดียวเลยก็ได้ถ้าเลือดไม่พอก็ roll แปดหาแอนนี่แบกไปก่อนซามิล่าเป็นตัวเสริมอะไรเงี้ยสองบาทไม่ drop ไปเลยเลยเมื่อกี้ drop บาทเดียวเองนะ drop บาทเดียวเราชนะถ้าห้าร้อย comp main ครับ <laughs> ทำไมพี่บอกละเอียดจังโอ้โหสองร้อย Super Chat ละเอียดเลยน้องอันเนี้ยละเอียดละเอียดเลยผมโดนเซตนินจาอ๋อนี่เล่นเวนนะเด เซรีไนเวนแป๊บนึงนะห้าสิบหกสิบหกสิบหกบาทเราต้องมีหกสิบหกบาทอะขายเกมเพื่อกดเหรอไม่ไม่แล้วกันหนึ่งพัน comp แข่งครับ <laughs> comp แข่งเฉยเอ้ยคนนี้เป็นไงมั่ง เลือด low มาก เหมือนเขาจะเล่นเกฟเหรอไม่มีอาเฟไม่มีแอนนี่ผมหยิบธนูได้ธนูมีสองอันธนูไปแล้วอันหนึ่งเหลืออีกหนึ่งอันผมยังคงชอบอาเฟ double กุนซูอยู่ดีนะมันแซบอะขอได้ไหมอะธนูเพื่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วเกฟเราสองดาวด้วย อุ้ย เชื่อใครอะ ใครอะแป๊บนึงนะสิบห้าหารสี่สามบาทสายคุ้มอยู่ดี เฮ้ยใครอะ
I know what lurks in the shadows.
ใจเย็นใจเย็น เชี่ยนามารับมือไม่ถูกนะ นามารับมือกับ
I hear the innocent
เอ่อแป๊บนึงนะครับ
cry out.
ไอ้นี่เราต้องขายวะเพราะว่าคน double กุนซูนี่มันเก่ง ที่จริงผมขึ้นเวลได้แล้วอะเอาไปกดใช้ต้นไม้รอบหน้าก็ได้แล้วขึ้นเจ็ดหรือว่าเราควรขึ้นเจ็ดไปเลยวะไม่ไม่เราเรารอ tempo ต้นไม้ดีกว่าขอบคุณมากเลยนะครับคุณเอ่อชาคุงนะครับอ่านว่าอะไรครับอ่านผิดอ่านผิดนี่พิมพ์พิมพ์ชื่อแก้มาได้เลยครับ หนึ่งพัน Super Chat นะครับขอ comp แข่งวันนี้หนึ่ง comp ครับ
โยกหน้ามาเป็นแดน
โอ้ comp comp แข่งเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อซามิล่านะครับไม่ว่าจะเป็นยูมิรีโลนะครับถ้าชอบรีโลก็ไปเลนก้าไปยูมิแต่ตอนนี้ผมแนะนำยูมินะครับยูมิคู่กับนาฟิลิตอนนี้เก่งมากครับ roll ช่วงเลเวลเจ็ดนะครับหายูมิสามดาวนะปีที่สามดาวครับแล้วถ้าเกิดของ Exotech มันดีเนี่ยเราเติม Exotech สามก็ได้ครับสามารถเป็น comp แข่งได้ครับแม่งโคตรเก่งเลยครับผมแล้วก็มีอะไรครับมีเอ่ออาเฟคู่ซาย่านะครับแล้วก็มีแบนคู่กับซีนะครับผมโอ้มีมากมายแก่กองแล้วผมอะไรครับเนี่ย ละเอียดจ้า แล้วมึงเหรอห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทเราขึ้นได้ปึ้ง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  ปึ้งโอเค
Truly divine.
ขอคมเดียวนะมายกมาหมด แฮชแท็กละเอียดตามกันสุด เฮ้ยแต่เมื่อกี้สารานะเราเราวกกลับมาสาระก่อนไอ้ไอ้เคี้ยนั่นน่ะเก่งนะไอ้นาฟิลีเฮ้ยโหสามดาวแล้วเวนแต่ที่ไหนไอ้นาฟิลีเวนอะเก่งนะเอ้ยนาฟิลียูมิเก่งครับสนใจนายทุนก่อนสนใจผมทำไม จริงสนใจน้องเบอร์รี่ทำไมเบอร์รี่ไม่ไหวอยู่แล้วดูทรงแล้วไอ้คนนี้ที่เล่น Golden Ox ไงเขาเล่น reroll หรือเขาเล่นอะไรอ่ะเขาเวลอะไรผมมองไม่เห็นเลเวลเขาว่ะหนึ่งสองสามสี่เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเวลเจ็ดไม่น่า roll น่าจะขึ้นเลเวลเหมือนเราเนี่ยแหละต้นไม้เอ้ยใช่ต้นไม้เขาเท่าเราเลยว่ะยี่สิบยี่สิบเท่ากันเป๊ะ อ่าเซตได้เนาะเพราะว่าเซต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 ได้ครับ เซตคู่กับหมอนี่ได้ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบต้องมีเจ็ดสิบสี่บาทเราไม่มีเจ็ดสิบสี่บาท เดี๋ยวรอบหน้า โลหะเฮ้ยมีลูกแก้วแฮกอีกอะ ไอ อี เหรอเฮ้ย ไอ อี ได้ปะ ซี ไอ อี ขึ้นไปเลยนะ ถ้าเซตสองดาว โว้ว เชี่ยพลังโดยซัดขาดใครวะอ๋อไม่ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว เชี่ยพลังโดน้อง เชี่ยมันพลังโด ไป double กุนซูเซตเราใส่ได้เลยนะครับ เซต Golden Ox แซบแซบเซต Golden Ox แซบแซบผมพูดเลย แซบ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  มาพลังโด เชี่ยพลังโดอันเนี้ยเอาดีๆ มันเพราะอะไรไม่เอาอิชูไม่เอาเฮ้ยจริงสปอตสปอตไลท์เล่นได้เมื่อกี้ผมรีบ roll ไปหน่อยเพราะว่าเพราะว่าสปอตไลท์เราเก่งทุกตัว ลัคกี้โกฟ ผมว่าเราไปทางเบลปะเบลเยอะๆมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างวะอย่างน้อยเราตีทิ้งได้เอามาทำแทงเงี้ยมันไม่มีอะไรดีอะ เบลเยอะสุดดีสุดอะ ก็ผมขอตีอันหนึ่ง อืม ได้อันนี้ ลืมโลจ้ะมัวแต่ อันนี้จะโลให้ต้นไม้เด้งนะ ซายา โอเคต้นไม้เด้งละเดี๋ยวซายาแทนแทนใครวะ แทนไอ้มุนโดมุนโด หรือไม่ก็โชกาดสองได้เหมือนกัน
I must not
เอามุนโดออกลงนี้ไปก่อนนี้แทนนี้ ลีโอน่าสอง ลีโอน่าสองก็ นี่ได้เลยปื้ม ปื้มใครไม่ได้เล่นละเอ่อผมไม่เจอคนนั้นอีกแล้วอะ <laughs> ตอนตอนนี้เราพลังโดนะแต่เหมือนพลังจะหมดนะครับ เราว้าวซ่าตรงเซตสองดาวอย่างเดียวเลยอะ ผมว่าไปเล่นเก้าปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คบอร์ดก่อนเดี๋ยวเช็คบอร์ดก่อน ขออนุญาตเช็คบอร์ดแบบคนโกลเด้นออกชนเราเป็นไงคอทูเคเอาอะไรมาได้รับแชมเปี้ยนสามทองสามดาวแบบสุ่มเขาจะตายแล้วอะเขามีซายาเขาเขามีอะไรผมต้องไปเช็คคนเนี้ยคนนี้มาเล่นชนเราอะสามบาทเขาขายทิ้งไปแล้วด้วยซายามีสองตัวเฟมีตัวเดียว ไม่เล่นอาเฟไม่ เอ่อคนที่โกลเด้นออกไม่ได้เล่นอาเฟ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 ไม่ได้เล่นอะอาเฟเป็นตัวเดียว มึงอีกแล้วนะขอโทษที่ที่ใช้คำว่ามึงนะครับใช้คำว่ารุ่นผมใช้คำว่ารุ่นพี่ไม่ไหวจริงๆนะครับ มึงอีกแล้วนะ แล้วนะ แล้วนะครับ สิบห้าหารสี่ได้สามบาทนี่ซ้ายคุ้มอยู่ดิยังไงซ้ายก็คุ้มกว่า หนึ่งคนเลือกแบ่งทองก็คือได้สิบห้าบาทคนเดียว <laughs> เพราะทุกคนเลือกซ้ายหมดเลย ทุกคนล้วนเทซ้าย อย่างน้อยผมขอแอนก็ได้แอนแอน อ่าแล้วเดี๋ยวปั๊มปั๊มต้นไม้ก่อน เออสามหกแล้วได้แอนโอเคอันนี้อันนี้รับได้ปะโชกาดไม่ได้เล่นแล้วอ่ะผมไม่น่าซื้อเลยว่ะ จริงมันต้องไปเล่นแซกอะ ขายทิ้งไปเลยโอเคขึ้นเก้าครับต้นไม้สามหกละ อย่างน้อยได้แอนนี่สองดาวเดี๋ยวไปหาของแอนนี่เพิ่มนะครับตอนนี้เราเราต้องการดวงจาก เอ่อเจ็ดเปอร์เซ็นต์ item เด้งอ่ะนั่นไงขอบคุณมากรุ่นพี่เซตสองชิ้นเลยเหรอ อ้าวจะแซบปืนไปนะรุ่นพี่ <laughs> สวัสดีครับรุ่นพี่สวัสดีครับรุ่นพี่กลับมาแล้วผมผมรักอาเฟครับ ผมรักอาเฟผมรักเขาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังไม่รักอยู่เลยนะครับกี้ยังตีกันอยู่เลยนะพี่เหมือนอย่างพี่ตีเขาแช่กาเฟลูกเหรอ ไป อันนี้อะไรอะสตรีทเจ็ดเออนี่สตรีทเจ็ดก็เก่งนะที่คุณบอกหาความแข่งอะ สตรีทเจ็ดปกตินั่นแหละเล่นแบนเล่นซามิล่านะ แต่เขายังไม่สองดาวเขายังสู้เราไม่ได้ ขออนุญาตขึ้นนำไปก่อนนะครับอุ๊ยได้เทมอีกชิ้นหนึ่งเมื่อกี้ ผมเหลือบูบัฟแอนนี่อ่ะเก่งเลยอ่ะ ไม่ได้ได้ชีฟไม่ใส่เดี๋ยวรอดาบร่วมเอ้ยรอ มอนก่อนผมอยากใส่บูบับ ไอ้นี่เหลือบออะไรมั่งครับสเลเยอร์เวนเวกาลีโล เอ็กโซเวก แบนสตรีทเจ็ด แล้วก็สตรีทเจ็ดเหมือนกันแล้วก็มาร์คแมนอุ้ย พอดีตัวละครอยู่ที่ผมมาเด้ โทษทีพอดีวันนี้ผมมันฮิตนะ ปกติไม่ฮิต ปกติไม่ฮิตวันนี้ฮิต บูบัฟอยู่ไหนวะน้องไม่ได้บูบัฟอะไม่ได้บูบัฟเราใส่อะไรอะ โชจินไปเลยปะ โชจินไปเลย แล้วก็เก็บหมัดไว้ อ่าไอเกฟคือเอ๊ะอ๋อเรามีถอดของใช่ไหมโอเคไอ ไอนี่คือ แป๊บนึงครับห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเราต้องมีแปดสิบบาทเพื่อขึ้นเวลแบบ แบบแบบแบบคุ้มๆอ่ะแปดสิบบาทเพื่อขึ้นเวลแบบคุ้มๆอ่ะ เก้าแบบเวลเก้าแล้วเหลือห้าสิบบาทอ่ะเฮ้ยผมอยากเลเวลเก้าเหลือห้าสิบบาทคนดูแล้วผมไม่ทำอะไรนอกจากปั๊มต้นไม้ไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้สถิติต้นไม้เราคือห้าสิบหกใช่ไหมผมอยากใหญ่กว่าห้าสิบหกอะครับ หมายถึงต้นไม้นะแฮชแท็กแฮชแท็กให้ผมด้วยผมอยากใหญ่กว่าห้าสิบหกต้นไม้นะครับต้นไม้ใช่ใช่ไอเทมเวโก้ที่จาวันโฟย้ำว่าต้นไม้นะครับต้นไม้ แปลกๆก็ต้นไม้ไงห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่ไงเราแปดสิบบาท เชี่ย ตึงๆอ่ะใช้แบบใช้ต้นไม้แบบตึงๆครับใหญ่กว่าห้าหกมันจะดูแลลำบากนะ ต้นไม้ น้อง พี่บอกว่าต้นไม้ต้นไม้ก็คือต้นไม้ you know สติสิบอ่ะ ไอ้นี่ทีเผลอครับ โอ้ใช่ เป็นถอวะก็สิ่งที่เราสู้สติสิบได้คือสี่บาทสามอ่ะ ถ้าจะสู้อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นเก้าเดี๋ยวผมไปสู้ ผมขอสู้นะเฮ้ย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  เซตอะไรอ่ะเซต scope weapon มันก็ dash อยู่ดีน้องมัน dash อยู่ดีนะ เซต scope weapon เฉยเลยบอก <laughs> scope weapon อะไรฮะ ไปไหน ไปไหนอุ้ยเชยมันชนะผม โอ้โหคุณทำเซตสามไม่ได้น้องเซตอยู่ที่ผมสามตัวบูมบอทอนิมาหยิบอนิมาได้นะผมไม่อยากลงยูมิอะแต่ลงยูมิมันได้ไอ้นี่นี่หว่าได้ เอ็ม พี ผมหยิบอนิมาแล้วไปหาแซกดีกว่า ใช่ป่าวะนึกแป๊บนึงอ่าใช่ใช่ใช่คือเวลเก้าเวลเก้าดีสุดในคนนั้นออกมันคือแซกอะ คนน้อยละเอาคนน้อยเลือกขวาเลือกขวา สามคนแบ่งทอง
This is field research.
อ๋อเรา ตามีได้นี่หว่า นี่
Live fast, die young. I'm about to ruin your day.
ปั๊มต้นไม้นะครับ ต้นไม้ บอร์ดเวก้าเรา เขาใส่บอบอสสี่ยัง สี่แล้ววะ มันน่ากลัวตอนใส่บอบอสสี่อะเวก้า โอเคชนะ มาครับ เดี๋ยวรอรอบหน้าห้าสิบบาทใหม่แล้วก็โลนะแป๊บนึงนะเอ่อเซตมันสามดาวไม่ได้ อันนี้ผมซื้อเวกดักเขา เอ่อแบน แบนเล่นสองคนต้องรอคนนี้ตายแต่แบนอยู่ที่ผมตัวหนึ่งใช่ไหม ไอเนี้ยวินตอนนี้ไอเนี้ยวินล็อบบี้สตรีทเดมอนสิบอะผมต้องเล่นนอกจากเว้นเขาดักกาแฟผมอะเขาดักกาแฟผมยังยังยังไม่มีใครดักกาแฟกับแอนนี่อะเดี๋ยวเราไปเล่นอาเฟแอนนี่เขาบีบให้ผมต้องทำสามดาวนะคุณดู โอ้โหเจอสตรีทสิบล่างปลอม เขาบีบให้เราทำพี่นามาไม่เคยที่จะทำอยู่แล้วคุณบีบผมเองเลือดมันเยอะเกินว่ะสติสิบอะ ตีไม่เข้าเลยอะโอเค top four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  top freaking four คนเล่นเวกสไตล์ไปยังอะ สติสิบ เวกยังอยู่โดสาม แซกมาแล้ว ปั๊มเลือดแซกกันดีกว่า
Ah, yeah, come on. I'm about to ruin your day.
ไอ้ใช่ผมผมโลช้าถ้าเราโลเร็วแล้ว เราโลเร็วแล้วเราจะได้ต้นไม้สี่สิบแปดอ่ะ ผมมัวแต่ดู shop อยู่อะ
I must not fall.
อืม เวโก้ เวโก้ เวโก้ตายใส่ไอไม่ทัน สายยากหลักสามสายยากหลักสาม <laughs> กูเก็บทุกตัว
I love a challenge.
Ah, yeah, come on.
ผมเก็บทุกตัว ไม่มีตังค์ซื้อแซกว่ะซายาขาดหนึ่งอ่ะอ๋อจริงผมขายเซตได้นี่หว่า ขายเซตแล้วลงอย่างอื่นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแซกก็มีตังค์ซื้อครับตังค์จากโกลเด้นออกนั่นแหละ ทีเผลอครับทีเผลอ อยู่กูทีเผลอจัดอ่ะตอนเนี้ย ซื้อดักกันยังอ่ะซื้อดักกันยังอ่ะไม่มีใครดักทันอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ไม่มีใครดักทันอ่ะโดนกูเผลอหมดอ่ะ ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยจะไปซื้อแซก บาทหนึ่งบาทหนึ่งขอบคุณครับ ได้แล้ว เลือกดักไม่ถูก กูมีทุกตัวเอาดิ แอนนี่อเฟ เอ่อผมต้องขายแซกเนาะเพราะแซกสองใบก็ไม่ช่วยอะไร สามดาวคือสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ต้องขายใครอ่ะขายแอนนี่
I must not fall.
เฮียน้อง เฮ้ยมันดักซาย่าแล้วมันดักซาย่าแล้ว มันดักซาย่าเราแล้วสติสิบมันรู้ตัวแล้วคนดู ดักซาย่าแล้วไงอ่ะกูมีอีกตั้งสองตัวใครก็ได้อ่ะ ใครก็ได้เว้ย ใครก็ได้อ่ะกับตาย มันดักซาย่าเราอ่ะดับร่วมดับร่วมใครก็ได้ลีโอนาซาย่าเฟลิออสเอ่อไม่มีเลย นี่ถ้าแปลงได้อะไร แปลงได้เอ็กโซเทคไม่เอา เวโก้ของเต็มยังอันนี้ก็ได้ เชื่อมันดักยังคนนี้ยังไม่ดักเนี่ยคนนี้ไม่ดักคนนี้ดักซาย่าตัวเดียวขอหน่อย ใครก็ได้โหเงินสิบสามกับยี่สิบห้ายี่สิบห้าคุ้มกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าคนเหลือน้อยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะเขาดักซาย่าผมใช่ไหม ผมเอาเลีโอนาแทน ไม่ใช่ไม่มีตังค์ว่ะอย่างนี้แล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไป เอาเวโก้เราสองด้วย ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าอาเฟสามจะชนะสติสิบหรือเปล่านะ เพราะสติสิบมันเทรดลุงเลยอะ เอาตังค์คืนมา สติสิบจะทำอะไรสามปะเขาเวลสิบแล้วไม่น่าทำอะไรสามใช่ไหมเขาซื้อเลียวน่าดักแต่เลียวน่าก็ดักแค่ตัวเดียว กูหาแอนนี่ใหม่อะ ไม่ก็หา ไอ้ผมน่าซื้อแบนว่ะ เขาซื้อเรียวหน้าดักตัวเดียวอะเดี๋ยวผมย้ายเฟไปซ้ายนะ Golden Ox วี เอส Street สิบไหวปะวะผมไม่รู้ว่ามันไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าอย่าลืมว่าพวกเศษสีลุงมันนับว่าเป็น look like ห้าบาทสามดาวอะ ไหวปะวะ ไหววะ <laughs> พลังโด เอามาพลังโด เป็นกูด <laughs> เฮียเราพลังโดว่ะโดนไปที่น้อง เรียบร้อยเดยวกูเปิดมาก็พลังโด เจอทีเผลอชื่อคลิปว่าเออคุณทีเผลอคุณทีเผลอ Traits รุ้งผมทีเผลอสามดาว <laughs> เจอพลังเงินเราเข้าไปก็อันนี้คือเหมือนที่ผมเคยพูดอะผมไม่ค่อยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพยายามทำสามดาวอยู่แล้วอะแต่เขาดัน street สิบก่อนสี่คนสุดท้ายด้วยซ้ำอะเขา street สิบตอนเหลือห้าหรือหกคนนี่แหละเออแล้วเขาก็ไหลยาวใช่ไหมแล้วผมเช็คดูแล้วว่ามันไม่มีใครเล่นบอร์ดที่ผมเล่นเลยมันมีแหละคนที่เล่นบอร์ดผมแต่มันตายกันไปหมดแล้ว เนี่ยที่แปดกับที่เจ็ดมันเล่นก็คือที่ที่แปดเนี่ยเล่น Golden Ox เหมือนเราส่วนที่เจ็ดเล่น Marksman สี่แวนแต่เขาตายกันไปหมดแล้วเหลือแค่เราคนเดียวมันก็เลยเท่ากับว่ามันมันไม่มีใครชนผมเลยเว้ยเพราะว่าบอร์ดที่เหลือก็เหลือแต่รีโลเหลือรีโลเวนรีโลเวก้าไอ้นี่ standard เวกเวกเอ็กโซเทคไม่มีใครชนผมแล้วอะแล้วก็พลังอำนาจแห่ง Golden Ox หกนะครับ โลเข้าไป <laughs> โลแม่งเข้าไป เอ๊พี่จะทำมาเฟสามหรอ ผมคือเมื่อกี้ผมจะทำสี่ตัว เจออะไรเยอะกูเอาหมดอะเฟลิออสแอนนี่ลีโอนาซายาคือเราขาดแบบอย่างนั้นหนึ่ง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 เนี่ยแล้วสุดท้ายเขาดักซายาผมเลยผมเลยเลือกที่จะ roll ต่อแล้วขายซายาเพื่อ trade ออกแล้วก็ได้อาเฟมาสบายสบายอาเฟ reroll ครับ <laughs> คุณบีบให้ผมไม่มีทางเลือก ใช่ครับอย่าทำให้ NaKaMa ต้องไม่มีทางเลือกนะครับ ถ้าผมไม่มีทางเลือกผมจะต้องสู้คุณผมจะซัดกับคุณจนกว่าชีวิตผมจะหาไม่ผมซัดเลยคุณบีบให้ผมทำแบบนี้สังคมกับคนอะไรอะสังคมกับคนอย่างคุณมันบีบให้ผม <laughs> จบที่นามาห้าสองครับ หมายถึงต้นไม้ใช่ไหมแฮชแท็กแฮชแท็กให้ผมด้วยต้นไม้ต้นไม้ NaKaMa ห้าสองไปโคตรไวละลายหมดเลยพลังโดชนะทุกอย่างครับ <laughs> โคตรมันเกมนี้ที่ผมคือแอดมิน Golden Ox วะหยุดเล่นไม่ได้วะตอนนี้กลายเป็น Golden Ox Enjoyer ไปแล้วสนุกมากเลยเล่นได้เล่นได้หลายแบบที่เป็น แบบไม่มีสายาก็ได้ไปเล่นผมเคยเล่นไปแล้วเนาะคือผมแปลง Golden Ox หลายตัวแล้วอะ Golden Ox Urgot Golden Ox Zac Golden Ox Sett Golden Ox Cho'Gath เออเออโชกาดที่คู่กับ ไอ เออร์กอดอะเออ อันนี้เราเป็น Golden Ox Set จริงๆ ถ้าให้ recap แบบไวๆอะถ้าช่วงเลเวลแปดแล้วแปลง Golden Ox หนึ่งคนน่ะ ผมชอบเซตนินจาที่สุดนะ เซตนินจาคือเก่งที่สุดแล้วเว้ย ถ้า Golden Ox หกนะครับ วงเล็บ Golden Ox หกนะ mark mark ตัวใหญ่ว่า Golden Ox หกแบบแปลงสายนะครับ ไม่ใช่ Golden Ox ธรรมชาตินะ เพราะถ้า Golden Ox ธรรมชาติยังไงคุณก็ต้องใช้ซายาไปคู่กับอาฟิเลออสอยู่แล้วถูกไหม แต่อันเนี้ย Golden Ox แปลงสายเซตคือเก่งที่สุดแล้วเว้ย ด้วยความที่มันสามารถล้วงได้แล้วมันคู่กับจาวันก็ก็ตามที่คุณเห็นนะพุ่งไปล้วงฟับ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 หายหมดอะเฟก็ไปเติม damage blah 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 แท็กรวยโวยครับ นามะอยากใหญ่กว่าห้าหกครับ ห้าหกพอแล้วให้ผมเป็นนามาห้าหกพอแล้ว
Can we break all of the rules tonight? You brought me back to life before.